สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่เช็คอินสมาร์ทคาร์นะครับวันนี้เรามาส่งรถนะฮะโตโยต้าวีออสนะฮะให้คุณอ้นนะฮะอันนี้คุณอ้นเดินทางมาจากไหนครับ
อ่าในนิคมครับผม
แถวๆนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็รู้จักเราเนี่ยจากช่องทางไหนครับ
อ่าช่องทางเพจครับ
เพจเช็คอินสมาร์ทคาร์เนอะ
ใช่ครับ
วันนี้แล้วก็ในการออกรถเนี่ยใช้เงินกี่บาทนะครับคุณอ้น
ไม่ได้ใช้เงินเลยครับ
ไม่ใช่เลยนะศูนย์บาทนะ
ครับผมศูนย์บาทครับผม
เออก็บางที่ก็ใช้เงินที่ก็ไม่ใช้เงินแต่ที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินนะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็เออเราอยากจะถามว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถกับเราอะครับ
ดูแล้วรถสวยดีครับมั่นใจครับ
ตรงปกนะ
ก็ตรงปกเลยครับ
สภาพทั้งสีทั้ง
ใช่ครับ
การจัดแต่งทรงอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับสวยครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากให้คุณอ้นเนี่ยฝากทาง บอกลูกเพจหน่อยแล้วครับว่าถ้าอยากจะซื้อรถเนี่ย ตรงมาที่นี่ดีไหมอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อรถร้านนี้ครับดีครับทั้งคนขายทั้งตัวรถครับดีหมดเลยครับการบริการก็ดีครับ
การบริการจ่ายไฟแนนซ์ ไม่นานนะ
จัดไฟแนนซ์เร็วมากครับสองสามวันรู้ผลเลยครับ
เร็วมากนะเออ ก็สุดท้ายนี่ก็ผมก็ถ้าอยากจะซื้อรถเนี่ยรถซิ่งรถอะไรเนี่ยก็ติดตามที่เพจเช็คอินสมาร์ทคาร์ได้เลยนะฮะ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
ซื้อรถยนต์มือสองครั้งใดจัดไฟแนนซ์เร็วทันใจที่เช็คอินสมาร์ทคาร์รถที่นี่สวยทุกคันเลยนะเช็คอินสมาร์ทคาร์ขายรถยนต์มือสองพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องจะไม่ผิดหวัง คิดจะซื้อรถยนต์ครั้งใดตรงไปเช็คอินสมาร์ทคาร์ริมถนนบางปลาสมุทรสาครครับพี่น้อง